สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์แพทนะคะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะที่จะมาทำนายดวงการงานการเงินความรักของคนทั้ง12ราศีว่าในเดือนมีนาคม 2559 นี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่น ค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีพิจิกนะคะประจำเดือนมีนาคม 2559 ค่ะลูกแก้วของอีรอสเกิดขึ้นเทพแห่งความรักนะคะก็มักที่จะนำพาในเรื่องของสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะในแง่ของประโยชน์ในเรื่องของลูกน้องและบริวารหรือความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานจะได้พบปะกับอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นหรือสังคมอะไรใหม่ๆที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่คุณก็อาจจะต้องมีเกณฑ์วุ่นวายหรือว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของความเครียดเกิดขึ้นจากข่าวลือหรือจากคำคนนินทานะคะในแง่ของการทำงานค่ะนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปคิดอะไรมากค่ะคิดซะว่าเขามีปากก็พูดไปนะคะอย่าไปเอาคำพูดเขามาเก็บเป็นอารมณ์เดี๋ยวคุณก็จะ ไม่มีสมาธิในการทำงานเขาได้นะคะค่ะเรามาดูในเรื่องของการเงินดีกว่านะคะการเงินนะคะของ ชาวราศีพิจิกนะคะได้ไพ่สี่เหรียญขึ้นมาค่ะการเงินจัดด้วยว่าอยู่ในเกณฑ์ดีทีเดียวนะคะแต่คุณเนี่ยนะคะในเรื่องของการลงทุนก็อาจจะต้องคิดพิจารณานิดนึงค่ะยังไม่อยากที่จะลงทุนต่อยอดอะไรมากมายนะคะก็อยากจะเก็บเงินให้ได้อยู่กับตัวเองได้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ค่ะแต่คุณนะคะมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับเรื่องของเพศตรงข้ามเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะหรือก็จะเป็นในเรื่องของการซื้อข้าวของสวยๆงามๆนะคะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ยังพอที่จะมีเงินเข้ามาเพื่อจะหาซื้ออะไรบำรุงบำเรอในเรื่องของกิเลสตัณหาของตัวเองได้นะคะแต่ถ้าเกิดคุณพยายามยับยั้งกิเลสของตนเองหน่อยคุณก็จะมีเงินเหลือเก็บค่อนข้างมากเลยทีเดียวค่ะนะคะการพูดกันถึงในเรื่องของความรักดีกว่ารู้สึกเบื่อหน่ายยังไงก็ไม่รู้สินะคะไพ่เก้าไม้เท้าเกิดขึ้นมีความรู้สึกเหมือนกับว่าอยากที่จะมองหาอะไรใหม่ๆหรือเป็นลักษณะของการเบื่อหน่ายกับ สัมพันธภาพที่มันจืดชืดมันจางไปหรือมีในเรื่องของความไม่ไว้วางใจหรือข่าวระแคะระคายเกี่ยวกับเรื่องบุคคลที่3เข้ามาเลยทำให้คุณรู้สึกเซ็งและรู้สึกเบื่อหน่ายกับเรื่องของความรักไปบ้างนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าตัดในเรื่องของความกังวลใจตรงนี้หรือความระแวงออกไปแล้วหันหน้าพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาเลยนะคะความรักก็จะกลับเข้ามาหวานชื่นได้ดังเดิมค่ะแต่สำหรับรายของคนโสดนะคะคนที่เข้ามาหาคุณในช่วงเดือนนี้ก็อาจจะเป็นลักษณะของการคนที่ยังไม่โสดอย่างแท้จริงมีการคบซ้อนหรือคบเผื่อเลือกเอาไว้ก่อนแล้วค่อยมาตัดสินใจเลือกกันทีหลังเพราะฉะนั้นดูให้ดีๆนะคะ